เรื่องเลย
ครับ
จานโค้ดมือแค่นั้น
เออ
เน่า
เดี๋ยวปล่อยมาลงเลยเนี่ย
เด็ก
ครัวนี้มันเนี่ยน่ะ
บ่กล้าเข้ามาย่านนี่สองเอานั่นเห็นบ่
อยากยัง
มึงต่อแล้วนะตัวนี้ เออ
เออไม่เข็ดเหรอ
ไป หนีหนีหนีย่างหนีเออหั่นละ
ไปฮอตสิ มึงมาทำไมวะ
กักไว้ก่อนเขาสิเข้าฮอตนั่นละ
นั่นละ
ได้อยากกูกินคอมึงนะ
เอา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 กินนักใดกันสอง
อ้าวอ้าวกินได้นี่ เก่งมากเก่งมาก
อ่า เก่งมากหนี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 ฮอตออกก็เออหนีออกมานั่นละเสือบ่ปากบ้านี้
อู้ขาด
ย่างไปกักไว้ย่างไปกักไว้
อะไรวะ เก่งมาก
เออ ไม่มีตัวย่างแล้ว
เอาเหลือตัวนี้นี่หว่า
เอานี่กักแม่
กิน
เอ้า
ไล่กินอีก
กิน
อะไรวะ
โอ้โห
กิน
ตัวไหนกิน
กิน กิน กินเออ
อะไรทำกินตัวไหนอีกอะตัวนี้เหรอ
กิน
เอาแล้วจะไปไงวะ
โอ้โหแบบแบนมากเลยเขาเอิ้นน่ะ
ตาอับอับตอนนี้